ชาวจังหวัดเลยขอต้อนรับผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สิบ นางสาวปภัสมน อมราลิขิต และคณะด้วยความยินดียิ่ง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเลย ตระหนักและให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของคนตลอดช่วงชีวิต โดยถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเติบโตส่วนบุคคล ความสำเร็จในอาชีพการงาน และความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวม นอกจากนี้ยังช่วยให้บุคคลสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และความท้าทายที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเป็นการเตรียมพร้อมในการไล่ตามเป้าหมายและแรงบันดาลใจของตน ทั้งนี้เพื่อให้สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับสังคมในรูปแบบที่มีความหมาย ส่งเสริมความรักในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตลอดชีวิต ซึ่งจะนำไปสู่ชีวิตที่สมบูรณ์และน่าพึงพอใจยิ่งขึ้นต่อไป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถาบันการศึกษาในพื้นที่จังหวัดเลย ที่สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้ร่วมกันขับเคลื่อนในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ผ่านการพัฒนาศักยภาพของคนตลอดช่วงชีวิตในหลาย ๆ โครงการและกิจกรรม ได้แก่ การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Soft Skills and Hard Skills โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคิดวิเคราะห์ การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน การพัฒนาทักษะชีวิตภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม การเสริมสร้างทักษะทางภาษาและศิลปะ ตลอดจนการใช้เทคโนโลยี การขับเคลื่อนการจัดการศึกษาฐานสมรรถนะ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อให้ทุกกลุ่มคนสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม การจัดการศึกษาในรูปแบบทวิภาคี การส่งเสริมการฝึกประสบการณ์หรือการฝึกปฏิบัติงานจริงของผู้เรียนร่วมกับผู้ประกอบการ Re-skills Up-skills และ New Skills ในกลุ่มวัยเรียนต่อวัยรุ่น วัยแรงงาน และวัยผู้สูงอายุ ตลอดจนการขับเคลื่อน Soft Power เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียน จากความท้าทายดังกล่าว หน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดเลย ได้ร่วมกันกำหนดกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันหลายประการได้แก่ การทำงานร่วมกันระหว่างนักการศึกษา ผู้ดูแลระบบ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอื่น การพัฒนาวิชาชีพและการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องสำหรับครูและผู้บริหาร การตัดสินใจและการประเมินที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล การโอบรับนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์เข้ามาไว้ในกระบวนการบริหารจัดการ รวมถึงภาวะผู้นำในยุคนวัตกรรมพลิกกระแส Disruptive Innovation ภายใต้บริบทของการประสานความร่วมมือและบูรณาการในหลากหลายมิติ เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการด้านการศึกษาของสังคมจังหวัดเลยต่อไป